วันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมไปดู วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเจอกับ ฉีซื่อฉีนะครับซึ่งเป็นมือหนึ่งของโลกจากจีนแล้วก็วิวสามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอยทั้ง2เซตเลยนะครับ นอกเหนือความคาดหมายครับแล้วก็ กำลังจะเข้าสู่รอบตัดเชือกเดี๋ยวดูครับภาพบิ๊กป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ ท่านมาดีเลยครับนั่งวีลแชร์มาด้วยครับมาเชียร์ให้กำลังใจ นะครับ แล้วก็ รอบดูวินาที ที่วิวชนะนะครับในการเก็บเซตที่2ชนิดที่ไม่ต้องลุ้นมากมายครับ นี่ครับเป็นชัยชนะที่ ฟอร์มดีมากครับแล้วก็เขี่ยมือหนึ่งของโลกตกรอบใน วิวนะครับจะพบกับ หลีซื่อเจี๋ยนะครับซึ่งเป็นลีชองเหวยคนใหม่ของ ชาวมาเลเซียนะครับนะจะเป็นการแข่งขันที่ถือว่าตื่นเต้นเร้าใจนะครับแล้วก็มีเดิมพันว่าใครจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับอย่างน้อยก็หยิบเหรียญเงินได้นะครับในรอบ รองชนะเลิศนะครับตอนนี้วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์เป็นขวัญใจ ของ
ขออนุญาตค่ะ 1 2 3
เนี่ยครับภาพพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับประธานบิ๊กป้อมประธานโอลิมปิกนะครับมาให้กำลังใจ นะครับแล้วก็มีซองผ้าป่ามาให้ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนะแหมท่านเป็น ระดับนักการเมืองรองนายกรัฐมนตรีจะมาตุ้งมาติบไม่ได้นะครับนะ <laughs> วิวก็แม่ขอบคุณมากมีคุณหญิงปัทมารีสวัสดิ์ตระกูลอยู่เคียงข้างด้วยนะครับท่านนายกสมาคมก็มีความสุขกับผลงานของวิวกุลวุฒินะครับแล้วก็ลีหมิงพร้อมกับนักข่าวทุกคน
เอาถ่ายรูปได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวพี่ส่งวิดีโอให้หนูหน่อยนะ
ก็มีความสุขครับ ท่านเป็นคนดุครับบิ๊กป้อมไม่ค่อยจะยิ้มแย้ม กับนักข่าวเท่าไหร่นะครับแล้วก็เวลาตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยท่านก็ ไม่ค่อยอยากจะพูดมากนักนะครับแล้วก็ดีหมิงเนี่ยแม่ไปถามว่าแล้วท่าน คิดว่าจะได้สักกี่เหรียญทองครับนะท่านตอบผมจะไปรู้เหรอนะฮะแม่วงแตกเลยนักข่าวก็เฮกันลั่นเลยครับตอนนี้ท่านก็ยังยืนได้เดินได้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่แคล่วคล่องก็ตามสภาพแล้วครับ ตามสังขารแต่ว่าได้มาดูงานกีฬาท่านมีความสุขมากนะครับแต่ถ้าเรื่องการเมืองนี่ท่านเซมิเรียสออฟเฟรดอินเดอะเครียด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ากล่าวแล้วครับดีภาพถ่ายของลีหมิงกับ พลเอกประวิตรและ